สวัสดีค่ะ พบกับครูแพรอีกแล้วนะคะ ครูแพรหรือคุณครูภัทราวรรณมูลทรัพย์นะคะ สอนรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งค่ะ เอ๊ะ นักเรียนสังเกตหรือเปล่าคะ ว่าวันนี้ครูแพรมาอยู่ที่ไหนเอ่ย ลองดูด้านหลังครูแพรสิคะ ว่าเป็นร้านอะไรนะใช่แล้วค่ะ ร้านที่ครูแพรวพาพวกหนูมานะคะ เป็นร้านเสื้อผ้าเองค่ะ ร้านเสื้อผ้าที่จะมีทั้งเสื้อทั้งกางเกงขายมากมายเลยนะคะ แต่ว่าเอ๊ะ ครูแพรจะพาหนูมาซื้อเสื้อผ้าเหรอ ไม่ใช่นะคะ วันนี้นะคะครูแพรจะพาหนูมาเรียนรู้วัสดุนะคะ ที่ใช้ทำของเล่นและก็ของใช้นะคะที่ทำมาจากผ้านั่นเองค่ะ นักเรียนพร้อมเรียนหรือยังคะ ถ้าพร้อมเรียนแล้วนะคะ วันนี้ครูแพรจะพาไปหาคำตอบว่าเจ้าผ้าเนี้ยสามารถนำไปทำเป็นสิ่งของอะไรได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปลุยเลยค่ะสำหรับลักษณะของวัสดุนะคะที่ทำมาจากผ้าจะมีลักษณะอย่างไรนะคะ ก็คือผ้านะคะจะมีลักษณะอ่อนนุ่มค่ะ และก็ดูดซึมซับน้ำได้ดีนะคะ มาดูกันที่ตัวอย่างของเล่นที่ทำมาจากผ้านะคะ ก็เช่นหุ่นมือผ้านะคะที่ทำเป็นรูปสัตว์ต่างๆ หรือว่าทำเป็นรูปคนต่างๆนะคะ เห็นไหมเอ่ย หุ่นมือมีหลายอย่างนะคะ อย่างแรกเห็นไหมคะ ภาพแรกเป็นภาพของพี่สิงโตนะคะ ภาพที่สองเป็นน้องกระต่าย แล้วก็ภาพที่สามนะคะ เป็นหุ่นมือรูปเสือนั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะ ของเล่นที่ทำมาจากผ้า ก็มีตุ๊กตานะคะ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาหมี ตุ๊กตาน้องหมา หรือตุ๊กตาเจ้าหญิง หรือตุ๊กตาเจ้าชายต่างๆมากมายเลยนะคะ ล้วนแล้วแต่ทำไม เป็นสิ่งของที่ทำมาจากผ้านั่นเองค่ะ เรามาดูของใช้นะคะที่ทำมาจากผ้านะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ผ้าเช็ดหน้า มีหน้าที่เอาไว้ทำอะไรคะ เอาไว้เช็ดเหงื่อเรานะคะ เช็ดหน้า ทำความสะอาดหน้าใช่ไหมคะ ผ้าเช็ดหน้านะคะก็ทำมาจากผ้าค่ะ ต่อมาเสื้อผ้าต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อกางเกงที่เรานุ่งใส่อยู่นั้นนะคะ ก็ทำมาจากผ้านั่นเองค่ะ รองเท้าผ้าใบ ผ้าเช็ดตัวค่ะ มาดูกันที่ของใช้ที่ทำมาจากผ้านะคะ ที่เราสามารถพกพาไปไหนมาไหนก็ได้นะคะ แถมยังเพิ่มความสวยความงามให้กับเราด้วยนะคะ ตัวอย่างเช่น กระเป๋าผ้าค่ะ มีหน้าที่ในการเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ หมวกค่ะ หมวกจะทำหน้าที่ในการทำไม ป้องกันแสงแดดนะคะ ไม่ให้แสงแดดส่องที่ตาเราได้นะคะ แถมกันร้อนก็ได้ด้วยนะคะ และอีกอย่างก็คือ สามารถประดับตกแต่งให้เราสวยงามได้นะคะ ต่อมาค่ะ เป็นของใช้ที่ทำมาจากผ้า ที่ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายของเราได้นะคะ ตัวอย่างเช่น ถุงเท้า ถุงมือ แล้วก็ผ้าพันคอค่ะ ค่ะ สำหรับของใช้ที่ทำมาจากผ้าอย่างต่อมานะคะ เนื่องจากช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงสถานการณ์โควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะ ซึ่งได้แพร่ระบาดหนักมากเลยนะคะ จะมีของใช้ชิ้นหนึ่งค่ะ ที่ทำมาจากผ้า นั่นก็คือผ้าปิดปากค่ะ ผ้าปิดปากนะคะ ช่วยป้องกันไม่ให้เรานะคะ ไอจามแล้วกระเด็นไปโดนคนอื่นนะคะ นอกจากนี้นะคะยังช่วยปกป้องทำไมฝุ่นละอองที่อยู่รอบๆตัวเรานะคะ ไม่ให้เข้าจมูกเรานะคะ และของใช้ที่ทำมาจากผ้านะคะ กลุ่มสุดท้ายเลยนะคะ ครูแพรวจะพาไปดูที่ห้องนอนของครูแพรวเองนะคะ จะพบว่ามีสิ่งของมากมายเลยนะคะ ที่ทำมาจากผ้านะคะ เริ่มจากผ้าคลุมเตียงนะคะ มีหน้าที่เอาไว้สำหรับอะไร คลุมเตียงนะคะ ให้เตียงเกิดความสวยงามนั่นเองค่ะ อย่างที่สองค่ะ หมอนนะคะ หมอนภายในนะคะ จะยัดนุ่นเข้าไปนะคะ แต่ภายนอกตรงปลอกหมอนนะคะ จะทำมาจากผ้านั่นเอง ต่อมาค่ะ ผ้าม่าน ผ้าม่านตรงหน้าต่างของครูแพรวนะคะ จะทำมาจากผ้าค่ะ และอย่างสุดท้ายค่ะ พรมเช็ดเท้าที่มีหน้าที่เอาไว้ทำไม ซับน้ำต่างๆ เวลาเราออกมาจากห้องน้ำใช่ไหมคะ เราสามารถมาเหยียบพรมเช็ดเท้าเพื่อที่จะไม่ให้น้ำจากตัวเรานะคะ เลอะเปอะเปื้อนพื้นห้องนะคะ และมีไว้สำหรับให้เรานะคะ เอาไว้เช็ดทำความสะอาดเท้านั่นเองค่ะ ว้าหมดเวลาแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะ วิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของครูแพรวนะคะ ก็หมดเวลาลงแล้วนะคะ ครูแพรวก็ขอฝากภารกิจไว้หนึ่งอย่างนะคะ โดยให้นักเรียนนะคะ ทำลงสมุดวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ โดยให้ตอบคำถามครูแพรวนะคะว่า ลักษณะของผ้า จะมีลักษณะอย่างไรนะคะ แล้วก็ให้นักเรียน เลือกวาดสิ่งของที่ทำมาจากผ้านะคะ พร้อมตกแต่งให้สวยงามมาหนึ่งอย่างนะคะ พร้อมทั้งเขียนบอกด้วยว่าสิ่งของที่นักเรียนวาดนั้น คืออะไรนะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ค่ะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ